รักสมองต้องทานนะคะกับ 5 อาหารป้องกันสมองเสื่อมแล้วก็ป้องกันอัลไซเมอร์นะคะใครไม่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสมองเสื่อมเกี่ยวกับความจำเกี่ยวกับภาวะอัลไซเมอร์นะห้ามพลาดคลิปนี้ตามพี่การไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะวันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวม 5 อาหารที่ช่วยพวกเราในเรื่องของการป้องกันภาวะสมองเสื่อมป้องกันภาวะอัลไซเมอร์นะคะใครที่รักสมองนะอยากให้แบบว่าบำรุงสมองนะคะต้องไปหา 5 อาหารนี้มาทานกันนะคะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับอาหารชนิดที่1นะคะก็คือในส่วนของปลาทะเลนั่นเองในส่วนของปลาทะเลเนี่ยมันจะอุดมไปด้วยโอเมก้า3นะคะโอเมก้า3เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเด่นก็คือช่วยในเรื่องของการพัฒนาการของสมองแล้วก็ความจำของเรานะคะทำให้เราเนี่ยแบบว่าจำง่ายจำดีนะแก้ปัญหาในเรื่องของสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์ได้นะคะซึ่งอาหารในกลุ่มของปลาทะเลนะอย่างเช่นปลาทูปลาทูน่าปลาแซลมอนนะคะหรืออาจเสริมด้วยน้ำมันปลานะคะอาหารในกลุ่มนี้จะช่วยพวกเราเนี่ยบำรุงสมองได้นะคะไปหามารับประทานกันนะคะอาหารในกลุ่มที่2ก็คือผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ราสเบอรี่มัลเบอรี่นะคะกลุ่มเบอร์รี่ทั้งหลายนะจะช่วยเพิ่มปริมาณเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีสารลดความดันนะคะใครที่แบบว่าทานผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่นะจะช่วยลดค่าเฉลี่ยของความดันโลหิตเนี่ยไม่ให้สูงจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญป้องกันการสูญเสียความจำระยะสั้นเพิ่มจำนวนเซลล์ฮิปโปแคมปัสนะคะซึ่งเจ้าฮิปโปแคมปัสเนี่ยจะมีส่วนในเรื่องของการเก็บความจำต่างๆของเราทำให้เราเนี่ยมีความจำที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะและยังมีวิตามินซีที่สูงนะคะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงนะส่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะในกลุ่มของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้ในทุกๆวันนะคะทุกคนมาถึงอาหารบำรุงสมองอันที่3นะคะก็คือผักโขมนั่นเองนะคะผักโขมเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดความจำเสื่อมช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ประสาทส่วนปลายทำให้เราเนี่ยไม่แต่เฉพาะความจำดีแต่ยังลดอาการชาของปลายประสาทได้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยแบบว่าดีมากๆเลยนะคะผักโขมเนี่ยสามารถที่จะทานได้สัปดาห์ละประมาณ
Okay.
3-4 ครั้งนะคะครั้งละประมาณ 1-2 ทัพพีนะคะทุกคนมาถึงอาหารบำรุงสมองอันที่4นะคะก็คือไข่นั่นเองนะหาง่ายและสะดวกมากๆเลยนะคะในไข่เนี่ยจะอุดมไปด้วยสารโคลีนนะซึ่งเจ้าโคลีนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการพัฒนาการของสมองแล้วก็ความจำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำให้เด็กๆเนี่ยทานไข่ให้เยอะๆนะคะอันนี้ก็จะช่วยทำให้แบบว่าสมองเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะไข่เนี่ยโปรตีนสูงดูดซึมง่ายคอเลสเตอรอลต่ำนะคะสามารถทานได้ทุกวันเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะปลอดภัยและได้ประโยชน์สุดๆและมาถึงอาหารบำรุงสมองอันที่5นะคะก็คือแปะก๊วยนั่นเองนะคะแปะก๊วยเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่บำรุงสมองได้ดีแบบมากๆเลยนะคะเพราะว่า เป็นตัวช่วยเพิ่มเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะคะ หรือว่า blood brain barrier นั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่สมองเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงอย่างเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้สมองของเราเนี่ยพัฒนาได้มากยิ่งขึ้น ความจำต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแปะก๊วยเนี่ยสามารถทานได้นะคะ แล้วก็ทานได้ในทุกๆวันนะคะ แต่พี่การมีคำเตือนนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวาฟาริน แอสไพริน พีทาว โคพิโดเกลนะคะ ถ้าหากว่าจะทานแปะก๊วยในปริมาณเยอะๆ หรือว่าทานทุกวันทานเพื่อหวังผลในเรื่องของการบำรุงสมองทานบ่อยอะไรอย่างนี้นะ แนะนำว่าอาจจะปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าแปะก๊วยอาจจะทำให้เราเนี่ยเลือดออกได้ง่ายได้นะคะ เพราะว่ามันจะไปเสริมฤทธิ์ยาเหล่านี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกรับประทานกัน แต่ต้องทานด้วยความระมัดระวังในกลุ่มคนที่ใช้ยาในกลุ่มนี้นะคะ ก็ครบไปแล้วกับ 5 อาหารนะคะ ที่คนรักสมองเนี่ยจะต้องหามาทาน เพราะว่าจะช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้ครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราจะได้ไปหามารับประทานกันนะคะ 1. ปลาทะเลนะคะ อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 นะคะ 2. ผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ทุกชนิดเลย 3. ผักโขมนะคะ 4. ไข่ แล้วก็ 5 แปะก๊วย 5 อย่างนี้สามารถไปเลือกทานกันได้นะคะก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดียิ้มได้หัวเราะดัง มีพลังในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ